สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Dj แท็กมิตซูนะฮะมิตซูบิชิออโต้แกลเลอรี่นะครับ วันนี้เราอยู่บนรถมิตซูบิชิมิราจนะครับผมพร้อมเครื่องเสียงเบสตึ๊บๆมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับพร้อมจอนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ อาชีพไหนก็ออกได้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับขอเอกสารชัดเจนนะฮะช่วงนี้ไฟแนนซ์ออกง่ายมากนะครับผม ของเราจะเป็นโปรฟรีดาวน์นะฮะทั้งมิตซูบิชิมิราจและแอททรานะฮะทั้งตัว Limited Edition นะครับผมหลังคาดำชอบแบบไหนก็เลือกเอาชอบมิตซูบิชิแบบเราก็มาดิครับ ของแถมของเราก็เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมเบาะหนังนะครับ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะครับเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม เล็กนะน้องแต่กว้างนะจ๊ะนั่งได้หลายคนด้วยบอกไว้ก่อน ในเมืองครับคล่องตัวมากเลยครับสำหรับรถอีโคคาร์คันนี้นะครับบอกไว้ก่อน โปรเริ่มต้นของเรากำเงินมาเพียง สามพันห้าร้อย เท่านั้นออกรถได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ชุดแต่งแล้วขอเป็นดาว เก้าพันเก้าร้อย จบนะครับไม่เสียเพิ่ม ถ้าอยากได้ล้อแม็กด้วยขอเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน จบไม่เสียเพิ่มเหมือนกันนะครับผมพร้อมส่งฟรี ชุดแต่งเราเลือกได้ได้นะครับมีแบบไฟ daylight ข้างหน้าด้วยนะครับผม เบาะหนังเราก็มีแถมให้นะครับเป็นดำด้ายแดงนะครับผมเลือกได้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ตะล็อกต๊อกแต๊กนะครับ เราจะทิ้งไว้นะครับบนคลิปวิดีโอนี้นะครับ สอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม หก ครับผม บริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับบอกไว้ก่อน อยากได้รถให้คิดถึงเรานะครับแท็กมิตซูบิชิออโต้แกลเลอรี่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ